ที่ผ่านมาข่าวสามมิติได้เสนอเรื่องราวของศิลปินตลกท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าเพชรโพธิ์ทอง ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งคณะเชิญยิ้มขึ้นมา และก็เคยเป็นครูของตลกที่มีชื่อเสียงหลายคนในปัจจุบัน เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเขาเตรียมที่จะรับการผ่าตัดรักษามะเร็งที่ตับ ซึ่งยังสามารถอยู่ในระยะที่หายได้นะครับ แต่ว่าเมื่อเกิดน้ำท่วมใหญ่ก็ต้องรอหลายเดือน เมื่อน้ำแห้งกลับพบว่ามะเร็งได้ลามไปทั่วทั้งตับ และรักษาไม่ได้แล้ว นี่เป็นสิ่งที่เขาได้บอกกับเราที่บ้านเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ว่าล่าสุดต้องย้ายมารักษาตัวที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ เพราะว่ามะเร็งยังลามเพิ่มเติมไปอีกจุดหนึ่งแล้ว ติดตามกับคุณปัทมพรบึงสวัสดิ์ครับ
ข่าวสามมิติได้ติดตามอาการของคุณเพชรโพธิ์ทอง หรือชื่อจริงว่าเพชรเนียมแผนวัย 68 ปี ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ ก็ได้พบคุณเพชรโพธิ์ทองที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเพิ่มขึ้น เพราะเริ่มหายใจไม่สะดวก แพทย์ระบุว่ามะเร็งได้ลามไปทั่วทั้งตับ และล่าสุดก็ยังพบอีกที่หนึ่งคือปอดด้วย
หมายจับที่มันดันตับปูดขึ้นมาผมก็หายใจไม่ออก ก็ตรงที่ก็ต้องนั่งอยู่งี้ทั้งคืน ก็หลับแบบไว้แป๊บ3 นาที 5 นาทีเดี๋ยวตื่นระดับ5 นาที 3 นาทีก็ตื่น
เราคุยกับคุณเพชรโพธิ์ทองเพียงไม่นานก็ขอให้คุณลุงพักผ่อน เพราะกลัวจะเหนื่อย และในเวลานี้เองบรรดาเพื่อนศิลปินและตลกของคุณลุงก็เดินเข้ามา เมื่อทุกคนมายืนข้างๆ คุณเพชรโพธิ์ทองก็เริ่มเล่นตลกร่วมกับเพื่อนๆในทันทีแบบไม่ได้นัดหมาย
พระพยอมมา
ครับขณะนี้ก็ครบองค์ประชุมแล้วก็เปิดอภิปรายได้เลยนะครับ
พระพยอมมา
อาตมาคิดว่า คนเราสมัยนี้ มัน จะฆ่าแม้กระทั่งพระ ดูแต่ว่าวันที่1ปีใหม่ที่ให้ขนใส่ตัดจะพระเดินกลับวัดไม่ไหว
กี่คนมา
อากราสวัสดีครับมิตรรักและแฟนเพลงครับเป็นที่เคารพผมสุรพลสมบัติเจริญ
โอเคแล้วก็ยังยืนได้อีกนาน
โอ้ย
ยังเล่นได้อยู่ยังสบายอยู่ชูนิ้วนี่ชูนิ้วให้กล้องไหม
ดูนี่ว่า
ชูนิ้วนี่
เอกลักษณ์เอกลักษณ์
ชูนิ้วชูนิ้ว
ชูนิ้วให้กล้องดู
นี่
ทำไมเป็นเงี้ย
อันนี้ไม่ต้องเทียบกับอันนี้
ไม่มีใครทำได้มีพี่เพชรเท่านั้น
คุณหม่ำจกมก คุณกิ๊ฟโคกคูณและคุณซ่าหมาวอ ระบุว่าที่เล่นตลกกับคุณเพชรโพธิ์ทอง ก็เพราะต้องการจะดูว่ากำลังใจดีอยู่หรือไม่ ซึ่งก็เป็นอย่างที่เห็น
คืออย่างเงี้ยอย่างนี้นี่คือปูชนียบุคคลของวงการตลก นี่คือระดับอาจารย์เลยคือตอนในอดีตที่ว่าไม่มีสมาคมพวกเราก็อยู่กันแบบนี้ใครเป็นใครป่วยก็ดูแลกันตลอดอยู่แล้วคือไม่ทอดทิ้งเลยแล้วขอให้พวกเรารู้
เดินหน้าคุณคิดว่าเข้าโรงพยาบาล
ครับก็แต่ว่าผมจะอยู่เตียงใกล้ๆเขา
เยี่ยม
ด้านคุณซ่าหมาวอก็ให้กำลังใจเพราะตนเองก็เคยป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่จนอาการแย่มากมาแล้วแต่ก็ยังหายได้นอกจากนี้ทั้งหมดยังได้นำยาสมุนไพรที่คุณซ่าเคยใช้รักษามาให้ทานเพื่อเป็นทางเลือก ส่วนคุณหม่ำก็ได้ให้เงินช่วยเหลือด้วย ด้านการรักษาของสถาบันมะเร็งแห่งชาติแพทย์ผู้ดูแลอาการระบุว่าคงจะเป็นไปในลักษณะประคับประคองอาการ
จริงๆมันมีทั้งที่ตับที่ปอดนะครับแผนการรักษาเราอาจจะให้ยาไประดับหนึ่งแล้วดูสัก3 เดือนถึง6 เดือน หรือประมาณง่ายๆก็ประมาณสัก4 ถึง 6 ครั้งนะครับก็ดูว่า จะตอบสนองต่อยาที่ให้หรือเปล่านะครับ ถ้าตอบสนองต่อยาที่ให้แล้วเราก็ประเมินใหม่ว่าไอ้ที่ตอบสนองนั้นเนี่ยกลับมาผ่าตัดได้ไหม
ลูกสาวบอกว่าไม่ได้เห็นพ่ออารมณ์ดีแบบนี้มานานแล้วซึ่งพ่อก็จะดีใจคอยถามและตั้งใจรอทุกครั้งเมื่อรู้ว่าเพื่อนตลกกำลังจะมาเยี่ยม
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ พี่เขามีน้ำใจแล้วก็ไม่ทอดทิ้งคุณพ่อค่ะ ก็ยังช่วยเหลือหลายๆท่านที่อยู่ ในวงการยังช่วยเหลือกันตลอดอะค่ะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะในฐานะตัวแทนของพ่อนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือ
ขณะที่คุณเพชรโพธิ์ทองที่ทราบอาการของตัวเองเป็นอย่างดีก็บอกว่า
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
หากถึงวันที่สู้กับมะเร็งไม่ไหว ก็ทำใจไว้แล้วเพราะถือว่าเป็นกรรมของตัวเอง แต่น้ำใจจากเพื่อนๆที่มาเยี่ยมอยู่ตลอดก็ทำให้มีกำลังใจดีขึ้นเรื่อยๆ
ทีวี300สูงครับ
บนนี้360 องศา
ทีวี310 องศาเฮ้ยตลอดเวลา
เล่นไปชักท่าจะหายเลยเนี่ย
เอาหายแล้วหาย
ปัทมพร บึงสว่าง ข่าวสามมิติ รายงาน
พักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ามาดูสีสันก่อนเกมวันนี้มีการแข่งขันฟุตบอล